ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้บ่าวถนอมสิพาพี่น้องมาเฮ็ดไข่เค็มไข่ไก่นะครับผมไข่เค็มไข่ไก่นี่พี่น้องก็สิบ่ค่อยเห็นกันเนื่องจากว่าคนบ่นิยมครับ ไข่ไก่เนี่ยไข่ขาวมันสิหลายกว่าไข่แดงครับในเมื่อมันบ่มีไข่เป็ดเฮาก็ต้องใส่ไข่ไก่แทนบ่ได้ผิดพี่น้องแซ่บคือเก่าเฮาบ่ได้เฮ็ดขายเฮ็ดกินเองครับ เอา ทำความสะอาดไข่ก่อนครับ ไข่บ่สะอาด อย่าลูบแห้งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไข่สิแตก เฮ็ดไข่เค็มสูตรดั้งเดิมนี่ง่ายพี่น้อง มีไข่แล้วก็มีเกลือถุงเดียวน้ำเปล่า เท่านั้นครับผมนะฮะบ่ได้เปลืองวัตถุดิบหยังเลยสูตรดั้งเดิมครับบ่ต้องเร่งรัดครับเร่งรัดมันก็เปลืองวัตถุดิบหลายอย่างครับอาทิตย์หนึ่งหลายอย่างเร็วนะครับเหลือเฟือแล้วครับ เอามันคือบอบบางแต่ก็ยังเฮ็ดค่อยๆหนึ่ง เสร็จแล้วก็ล้างทำความสะอาดโหลก็นำไข่ไก่ที่ล้างแล้วนี่แหละครับผม สะเด็ดน้ำบ่สะเด็ดน้ำก็บ่เป็นหยังครับผมเอาลงเลยนะครับผม นะลงเรียบร้อยเฮาก็จังเตรียมน้ำสีมาดองมาแซ่นี่แหละครับผม ครับหลังจากนั้นก็เตรียมน้ำเกลือละครับเกลือหนึ่งถ้วยตวงนะครับแล้วก็น้ำครับ คันกะบ่ถือพี่น้องก็เอาถ้วยนะครับหนึ่งถ้วยนี่แหละสองถ้วย สามถ้วย สี่ถ้วย ห้าถ้วยนะครับหนึ่งต่อห้านะครับเด้อ หนึ่งต่อห้าครับถ้วยตวงเอาถ้วยยังตวงก็ได้ครับพี่น้องไข่หลายพี่น้องก็เอาถ้วยใหญ่กว่านี้ก็ได้เกลือหนึ่งถ้วยนะครับเกลือถุงเดียวก็พอละครับถุงสองบาทสามบาทเท่านี้ละนะครับน้ำห้าถ้วยครับ เพราะว่าเป็นเกลือป่นนะฮะเกลือเม็ดก็ได้แต่เกลือเม็ดต้อง ถ้าเกลือเม็ดก็ต้องค้างไฟโดนแน่จนกว่าเม็ดเกลือสิละลายนะครับ นี่น้อมใส่เม็ดเกลือป่นเลยนะครับผมมีค่าทำกันครับเกลือเม็ดเกลือป่นนะฮะคนไปให้เกลือมันละลาย นะฮะ ต้มน้ำเกลือจนกว่าเกลือสิละลายเบิดละพี่น้องคันเกลือเม็ดก็สิละลายซ่าครับบ่ต้องการนาทีดอกครับคนไปว่าเกลือละลายเบิดเป็นน้ำเกลือเบิดสู่เม็ดละก็คือปรุงได้เลยครับเอาให้มันเย็นซะก่อนครับครับ หลังจากเย็นสนิทแล้วครับเทลงเลยนะครับผมเอาพอดีถ่วมไข่นั่นล่ะ แต่ว่าเราต้องหาแนวมาทับอีกทีหนึ่งเพื่อบ่ให้ไข่ลอยนะครับผมมันสิได้เข้มเสมอเข้มทั่วครับ ใส่ถุงใส่น้ำครับรัดปากแล้วก็เอาลงนะครับยัดลงไปค่อยๆยัดเด้อนะครับผมให้มันพอดีปากพี่น้องให้มันทับไข่ไว้คันแนวอื่นทับไข่สิแตกนะครับผม ใส่เวลาอีกหนึ่งอาทิตย์ จะมาไขยามกันอีกทีหนึ่งครับ ถ้าเฮาสิเฮ็ดไข่เค็มดาวต้มครับหนึ่งสัปดาห์ก็พอถ้าเป็นใส่ขนมใส่บะจ่างครับก็หนึ่งเดือนพอดีนะครับความเข้มความแข็งมันจังสิได้พี่น้อง ถ้าเป็นไข่ดาวธรรมดาครับไว้กินกับข้าวต้มข้าวสวยนะครับสัปดาห์เดียวก็เหลือเฟือแล้วครับ เสร็จสับครบกำหนดครับฮอดเวลายามไข่แล้ว เอาลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้องมันจะเป็นไข่เค็มหรือไข่หวานครับ ล้างทำความสะอาดก่อนครับน้ำเปล่าเท่านี้แหละครับผม เอาใบหนึ่งก็สิต้มครับพี่น้อง ครัวยายหนอมอาจสิบ่สะอาดหูสะอาดตาปานใดเด้อครับเป็นครัวชั่วคราวครับอยู่บ้านสวนใต้ห่มหมักม่วงนะครับเนื่องจากวัตถุดิบหลายเสียดายกิ่งไม้ครับบ่มีหม่องถิ่มยายหนอมก็พยายามเฮ็ดฟืนเฮ็ดครัวธรรมชาติซะก่อนครับผม อีกใบหนึ่งก็ทำการทอดเฮ็ดไข่ดาวครับผม ไข่เค็มอาจสิทอดใช้เวลากว่าไข่สดนะครับเพราะว่าเนื้อมันแน่นกว่านะครับหนืดกว่าพี่น้องนะฮะให้ไฟให้มันพอดีพอดีกันแล้วกันนะครับผมแต่ไฟแก๊สพี่น้องสิทอดง่ายกว่าครับผม นี่ก็สับออกมาเบิ่งครับเป็นไข่เค็มต้มครับพี่น้อง บาดนี้เฮาก็สิซีมใส่กันเบิ่งครับอันใดรสชาติสิดีกว่ากันครับระหว่าง ไข่เค็มต้มกับไข่เค็มทอดไข่ดาวนี่ครับ ครับพี่น้องซีมใส่กันบาดเนี่ยอันไหนสิแซ่บกว่ากันครับผม อันนี้ไข่เค็มต้มนะครับ อืมเข้มพอดีครับ มันพอดี หอมครับ รสชาติดีครับ มันสิได้ความแซ่บความนัวความหอมกว่าไข่ต้มธรรมดานะครับ อันนี้ไข่ทอดครับ ทอดดาว นี่ครับ เข้มแซ่บพอดีครับผม อ่ามันจะนัวกว่าไข่ดาวธรรมดานะครับไข่ดาวไข่ไก่เข้มได้ความนัวนะครับบ่ต้องเปลืองพริกน้ำปลาอีกพอดีเลยนะครับผมข้าวต้มก็ได้ข้าวสวยก็เหมาะครับผม รอไปเลยพี่น้องเด้อเหมาะครับแซ่บครับสุดยอดครับ ไข่เค็มไข่ไก่ดาวครับแซ่บครับผม สุดยอดครับ
ครับผมเฉือนกันบ่ลงเลยครับระวังไข่เค็มดาวกับต้มนี่ครับสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวถนอมก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับจังได๋ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ Subscribe ให้นำกันแล้วกันนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ครับขอให้เพื่อนแฟนๆการงานการเงินเจริญรุ่งเรืองสุขภาพร่างกายแข็งแรงจากกันไปก่อนสวัสดีครับ